สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ตุลย์เมถุนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เราจะมา Random หัวข้อคุยกันทุกวันอยู่ๆก็หายไปไพ่จะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบคลุมเครือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเราก็จะมาดูเหตุผลว่าเขาหายไปเพราะอะไรนะสำหรับธาตุลมขอบคุณนะคะทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุลมกุมภ์ตุลย์เมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ Random นะคะคุยกันทุกวันอยู่ๆก็หายไปไพ่บอกว่าอะไรเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะธาตุลมกุมภ์ตุลย์เมถุนดูดวงนะคะดูลัคนาประกอบใครไม่รู้ลัคนาสามารถเช็คได้ในโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตนะคะเดี๋ยวกวางใส่ลิงก์ไว้ให้นะเรามาดูกันสิว่าคุยกันทุกวันอยู่ๆก็หายไปไพ่ว่ายังไงบ้างเขาหายไปเพราะอะไรธาตุลมเขาหายไปเพราะอะไรสาเหตุที่เขาหายไปจากชีวิตคุณ4ถ้วย Strength เขาเบื่อ มีการเบื่อเบื่อด้วย9เหรียญเขามีคนคุยหลายคนมากๆมีความสัมพันธ์หลายๆทางเข้ามาในชีวิตเขาหรืออีกนัยหนึ่งก็คือเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเขาเป็นคนโสดไม่สนิทหรือเปล่าธาตุลม เหมือนโสดแล้ว โสดมีคนคุยเยอะก็ได้หรือโสดแบบ ไม่สนิทอะโสดแบบ เดี๋ยวมีแฟนเดี๋ยวไม่มีแฟนอย่างเงี้ยบางครั้งเขาก็ดูเหมือนมีใครบางครั้งเขาก็ดูเหมือนไม่มีใครอะ คือเขามีคนคบคนคุยหลายคนน่ะ หรืออีกนัยหนึ่งคือคนมีแฟนที่ชอบทำตัวเป็นโสดอะธาตุลม แล้วคุณอาจจะไม่ได้รู้จริงๆจังๆว่าสรุปแล้วเขามีแฟนหรือไม่มีแฟนอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครในชีวิตเขาเราไม่มีสถานะที่แน่ชัดว่าสรุปแล้วทุกวันนี้เรายังคบกันกับเขาหรือเปล่าเราเป็นแฟนกับเขาหรือเปล่าหรือว่าเขามองว่าเราไม่ใช่แฟนเขาแต่คือฟีลระหว่างเรากับเขามันคล้ายๆแฟนกันนะแต่สถานะจริงมันก็ไม่ใช่ แล้วดูเหมือนเขาไม่ได้มีคุณเพียงแค่คนเดียว เขาเป็นคนขี้เบื่อขี้เหงาอะเขาเป็นคนที่เปลี่ยนคู่บ่อยมากๆเปลี่ยนแฟนบ่อยมากๆเปลี่ยนคนคุยบ่อยมากๆและถ้ายิ่งเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วเขาก็จะปกปิด สิ่งเหล่านั้นเอาไว้อะไม่ให้ใครรู้ว่าสถานะที่แท้จริงของเขาสรุปโสดหรือไม่โสดนะคะ เผลอๆนะเขาอาจจะโดนแฟนเขาจับได้ด้วยซ้ำว่าเขาอะมีคนคุยหลายคนซึ่งหนึ่งในนั้นคุณอาจจะเป็น อีกทางหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะกักคุณเอาไว้ <chuckles> อย่างเงี้ยกวางรู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลที่ไม่ค่อย น่าปลอดภัยเท่าไหร่เลยอะธาตุลม <chuckles> ดูเหมือนเขามีหลายคนมากเลยอะเป็นคนโลกหลายใบหรือเปล่าเนี่ยทำไมไพ่ออกแนวแบบนี้ก็ไม่รู้อะขอดูไพ่ราชินีถ้วยหน่อย ราชินีถ้วยนะคะ ราชาไม้เท้า เขาเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ โอ้โฮ เป็นคนสลับรางเก่งมากเลยอะธาตุลม Magician Magician จริงๆ มาบอกถึงการสลับรางก็ได้นะเนี่ย เขามีกลยุทธ์ เขามีวิธีการที่จะปกปิดซ่อนเร้นความจริงอะไรบางอย่าง ซึ่งธาตุลมจริงๆแล้วคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้นะคะว่าเขาไม่ได้มีเราเพียงแค่คนเดียวอะ คุณอาจจะรู้ในมุมนั้นแล้วอะ แต่คือเขาอาจจะพูดกับคุณไม่หมด เหมือนกับเขาอยากให้คุณรู้ด้านไหนเขาจะเปิดเผยให้คุณรู้ด้านนั้น แต่ถ้าเรื่องไหนที่เขาอยากปกปิด เขาก็จะปิดเงียบไม่ให้คุณรู้อะค่ะ แล้วก็มีไพ่อะไรอะ มีไพ่5ดาบอะ คุณน่าจะไปเจอแจ็คพอตคนเจ้าชู้จริงๆแล้วล่ะ ธาตุลมไม่ต้องสืบอะไรเลย เพราะจากไพ่มันชัดแล้วอะ การที่เขาหายไปนั่นแปลว่าเขาไปให้ความสำคัญกับอีกคนนึง หรืออีกหลายๆคนโลกใบไหนก็ไม่รู้ที่เขามีอยู่ หรือถ้าเขามีแฟนมีครอบครัวแล้วนั่นแปลว่าตอนนี้เขาเอาเวลาไปให้ความสำคัญกับคนของเขา เพราะเขาไม่ได้อยากให้คนของเขาสงสัยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ หรือเผลอๆเขาโดนจับได้ไปแล้วด้วยก็ไม่รู้เนี่ย เรามาดูกันสิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับธาตุลม เขารู้สึกยังไงกับธาตุลมปัจจุบันนี้ เขารู้สึกยังไงกับธาตุลม 9ถ้วย 7เหรียญ 8เหรียญ เขายังอยากมีคุณไว้อยู่นะ ธาตุลม 10ดาบ แต่คือตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากอะค่ะ นอกจากเฝ้ามองคุณดูอยู่ไกลๆอะ แล้วเขาก็ปรารถนาหวังไว้ว่าคุณยังจะรอเขาอยู่ที่เดิม ใครจะไปรออะ <chuckles> ถามก่อน เหมือนเขาคาดหวังอะไรแบบเด็กๆอะ เหมือนคาดหวังให้เรารออยู่ที่เดิม ถ้าหากคุณรู้แล้วนะว่าเขามีแฟนแล้วอะ แล้วเขาคาดหวังให้เรารออยู่ที่เดิม มันหมายความว่าไงอะ มันหมายความว่าให้เรา รออยู่ตรงนั้นเพื่อสักวันหนึ่งเขาจะเลือกอย่างนี้หรอ เราไม่ได้เป็นตัวเลือกใครนะธาตุลม ทำไมเราจะต้องรอ ถูกต้องไหม แล้วทำไมเราจะต้องรอคนคนหนึ่งที่ไม่ยอมชัดเจนอะไรหรือไม่ยอมเคลียร์อะไรขนาดนั้นน่ะ มาดูไพ่10ดาบหน่อย เขาอยากมีคุณในชีวิตนะ ดูจากไพ่เนี่ย แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่สุดเนี่ย 9ถ้วยเนี่ยไปไม่สุด เขาทำได้แค่นี้เหมือนเขายังทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อะนะคะ มันเหมือนการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันมาถึงทางตันแล้วอะ ตราบใดที่เขายังไม่ได้เคลียร์เนี่ย ไม่ได้เคลียร์ความซับซ้อนของตัวเขาเนี่ย ฉะนั้นความสัมพันธ์ ในเวลถัดไปที่เราจะพัฒนากันเท่ากับมันยังไม่คืบหน้าอะไรนะ มันก็จะเป็นสถานะความสัมพันธ์แบบทรงๆเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากเขาเคลียร์ตัวเขาเองแล้ว ความสัมพันธ์นี้ถึงจะขยับและเดินหน้าต่อ แล้วก็ยังไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาที่แน่นอนในอนาคตว่าเขาจะพัฒนากับเราไหม เพราะดูจากไพ่แล้วเหมือนเขาเองก็ไม่ได้มีเราเพียงแค่คนเดียวที่เป็น ช้อยส์ เป็นทางที่เขาคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในทางเลือกของเขา แต่ถ้าเราไม่อยากรู้สึกแบบนั้น คุณก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะต้องแบบไม่รู้สึกว่าเราจะต้องเป็นทางเลือกของใครนั่นคือการเดินออกมากับสิ่งที่มันไม่ชัดเจน อันนี้กวางไม่ได้ตัดสินนะว่าคุณจำเป็นจะต้องเดินออกมา แต่เราลองพิจารณาความรู้สึกของตัวเองเอาเองแล้วกันว่าการอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้เรามีความสุขจริงๆหรอ เราเต็มใจที่จะรอใช่ไหม แต่ถ้าเรามีความสุขกับการที่เราจะรออยู่ตรงนี้ ก็ไม่สามารถมีใครห้ามความสุขของเราได้นะ ถ้าเราเต็มใจนะคะ แต่ขอให้การรอของเรามันเป็นการรอที่มีความสุขจริงๆนะ อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการเอาความทุกข์มาใส่ความรู้สึกให้ตัวเรา เราต้องรักตัวเองเยอะๆนะธาตุลม ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ ใครไม่เจอแบบนี้ข้ามไปเลยค่ะ สำหรับคนไม่ตรงเนาะ โอเคค่ะ มาดูต่อ และตอนเนี้ยเขาคิดถึงเราบ้างไหมธาตุลม ตอนเนี้ยเขาอะรู้สึกคิดถึงเราบ้างไหม เขาคิดถึงเราบ้างไหม 6ถ้วย คิดถึงนะ คิดถึง คิดถึงตลอดเลย 8ไม้เท้า เขาทำไมรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆเลยอะ พอห่างกันจริงๆแล้วเขารู้สึกคิดถึงคุณจริงๆ มีความรู้สึกแวบๆเข้ามา แล้วก็มีไพ่เด็กดาบ เหมือนใจเขาอะมันสื่อสารถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเนี่ย 3ดาบ มีความเจ็บปวดด้วยอะ แต่เขาต้องยืนข้างบนความถูกต้องหรือเปล่า หรือยังไงเนี่ย คิดถึงอะ แต่ทำอะไรไม่ได้อะ จะให้ทำยังไงอะ ธาตุลม <chuckles> เนี่ย สุดท้ายอะมันมีเงื่อนไข มีกฎกติกาที่เขาจะต้องยืนอยู่บนความถูกต้องไหม ซึ่งคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังกันมานานแล้วกับปัญหาแบบรักซ้อนรักสามเศร้า ซึ่งเขาเองก็เหมือนกับยังเคลียร์ไม่ได้ ยังให้ความยุติธรรม กับปัญหานี้ไม่ได้ ยังเลือกอะไรไม่ได้ นะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องเลือกเขาคงต้องใช้เหตุผลในการเลือกอะ แสดงว่าคนคนนั้นน่ะ ที่เขายังไม่ได้เคลียร์ มันมีเหตุผลจำนนอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องอยู่ ที่เขาจะต้องเลือกนะคะ ฉะนั้นปัจจุบันเนี้ยถ้าให้เขาเลือกโดยการที่เราอยากได้ความชัดเจนจริงๆอะ เขาอาจจะยังไม่สามารถให้คำตอบที่ถูกใจเราได้นะธาตุลม คุณอาจจะต้องเจ็บเพราะคำตอบของเขา รวมถึงเขาด้วย เขาเป็นคนตอบคุณ เขาก็รู้สึกเจ็บเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูไพ่3ดาบหน่อย เหมือนเขารู้สึกผิดกับคุณด้วยเนาะ 9ไม้เท้าอะ เขารู้สึกผิดกับธาตุลมด้วยอะ อัศวินดาบ เหมือนเขารู้เป็นนัยๆว่าคุณคงจะต้องเจ็บปวดกับเขาแน่นอนเลย แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงด้วย มีหลายอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงกับเราหรือโกหกเราอะ เขากำลังโกหกอะไรบางอย่างอยู่ ถ้ามันไม่ใช่การโกหกนั่นแปลว่าเขาไม่ได้พูดความจริงออกมาทั้งหมดนะ อือฮึ ดูเขาเหมือนเป็นคนเจ้าชู้เนาะ แต่ทำไมพอเปิดไพ่มา ทำไมธาตุลมคุณดูมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขาจังเลย หรือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เขารักจริงๆ เป็นคนที่เขารักจริงๆ แต่ด้วยเหตุผลที่เขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว บวกกับเขาก็เหมือนกับมีโลกหลายใบอยู่แล้วแบบนี้ไหมอะ มันก็เหมือนเป็นความซับซ้อนน่ะ เป็นปัญหาซ้อนปัญหาซ้อนปัญหาที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะหาทางออกจากจุดนี้ได้ยังไงอะ แล้วคุณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งอะ คนหนึ่งที่เขารู้สึกมากเป็นพิเศษอะ ที่เขาคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่อะ <sighs> เหนื่อยใจเห็นไพ่แบบนี้ คนเจ้าชู้คนหนึ่งอยากจะหยุดความรักที่แท้จริงไว้กับใครบางคน ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้หยุดกับคนของเขา หรือไม่ได้อยากหยุดกับทางเลือกที่เขามี หรือเขานั้นน่ะอยากจะหยุดกับคุณมันจริงเหรอ <chuckles> มันจะเป็นความจริงหรือนี่ แต่ดูจากไพ่นะ กวางมีความรู้สึกว่าคุณน่ะมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆเลย ทำไมคุณเป็นบุคคลที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดได้ ทั้งๆที่คุณไม่ผิดอะไรเลย เขาทำตัวเขาเองนะ แต่เขารู้สึกเจ็บปวดตรงที่ว่า ทำไมสถานการณ์แบบเนี้ย เขาเป็นคนที่ทำร้ายคุณ แต่เขารู้สึกเจ็บเอง อย่างนี้อะค่ะ ในขณะที่คุณก็เจ็บอยู่แล้วล่ะ แต่ส่วนใหญ่คนที่ทำร้ายมักจะไม่เจ็บกับใครนะ คนเจ้าชู้อะ แต่เขาดันเจ็บกับคุณน่ะ ธาตุลม นี่แหละคืออาการของเขาตอนนี้ ก็เลยงงๆเหมือนกัน สรุปว่าเขารักคุณเหรอเนี่ย เขามีใจให้คุณแบบไหนอะ มาดูสิ ธาตุลมเขามีใจให้คุณยังไง สรุปเขารักคุณใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย The Sun ใช่ มันเป็นความรักจริงๆด้วยอะ 7ถ้วย เป็นความรักที่เขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นตัวเลือกอะ ถึงเขาจะมี Love Story ทางเลือกเข้ามาเยอะแยะก็ตามนะ เขาอาจจะมีโลกไว้หลายใบ หรือในขณะเดียวกันเขาอาจจะมีแฟนตัวจริง มีครอบครัวอะไรของเขาอยู่แล้วอะ แต่กับคุณเขากลับมองว่าคุณคือความรักสำหรับเขาจริงๆ ซึ่งเขาเองก็เหมือนไม่ได้อยากโกหกความรู้สึกของตัวเองอีกแล้วอะ แต่ก็รู้นะว่าทางเดินเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยอะ อะ เป็นอย่างนั้นไป The Fool The High Priestess มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากแฮะ เขาก็อธิบายความรู้สึกของเขายากว่าเนี่ยมันคือความหลงหรือมันคือความรักจริงๆ แต่เขาได้เรียนรู้กับความสัมพันธ์นี้เยอะนะ เนี่ยเรียนรู้กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนคุณมีผลต่อใจเขามากๆเลยตอนเนี้ย คุณเป็นความผูกพัน คุณคือความทรงจำที่ดีที่เขาเก็บเอาไว้อะค่ะ เก็บไว้ในความรู้สึกแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้อะ มันเป็นความเปราะบางด้วยอะ ที่เขาอะไม่กล้าให้คุณนั้นน่ะเข้ามาเป็นปัญหาในความซับซ้อนนี้ด้วยอะ เหมือนเขาพยายามที่จะ วางคุณไว้ในมุมที่เขาอยากให้เกียรตินะคะ แสดงว่าเขาอะเห็นคุณค่าในตัวคุณอยู่นะ ถึงแม้ว่าเรื่องที่เขาทำลงไปหรือสิ่งที่เขาปกปิดอะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย แน่นอนคุณอาจจะเสียใจในการกระทำของเขาอะ แต่เหมือนเขาอะไม่ได้อยากให้คุณน่ะมีส่วนเข้ามาเป็นปัญหา ในชีวิตเขาในปัจจุบันเนี่ย คือเขาไม่อยากให้คุณน่ะจะต้องมาแบกรับกับปัญหาความซับซ้อนนี้ เหมือนไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เขาต้องเคลียร์ เหมือนเขาจะต้องเคลียร์อีกหลายหลายความสัมพันธ์เลยอะที่อยู่ในชีวิตเขาตอนเนี้ย คือต้องเคลียร์กับคนของเขาด้วย ตัวจริงของเขาด้วย และต้องพยายามเคลียร์กับโลกอีกหลายๆใบอะ หรือคนคุยหลายๆใบที่เขาไปสร้างประเด็นด้วย แต่เขาอะพยายามเอาคุณน่ะ ผลักคุณออกไปในมุมที่คุณไม่ต้องมารับปัญหานี้อะค่ะ เหมือนเขาจะไม่ดึงคุณเข้ามาเกี่ยว เขาก็เลยไม่อยากที่จะเคลียร์อะไรกับคุณ อะฮะ มันจะเป็นการปกป้อง มันก็พูดได้ไม่เต็มปากเนาะว่า อันเนี้ยมันคือการปกป้องคุณนะ มันพูดได้ไม่เต็มปากแบบนั้นน่ะ มันก็จะดูแบบ มันใช่เหรอ การปกป้องคือการทำร้ายจิตใจเหรอ แต่คือมันไปทำนองนั้นน่ะ แต่กวางก็พูดไม่ได้แบบ 100% นะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้รู้อย่างเดียวเลยว่า เขาจะไม่เอาคุณเข้ามาเกี่ยวในปัญหาของเขาอะค่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะหายไป เฮ้ย เขาจะกลับมาอีกไหม ธาตุลมมาดูซิว่า เขาจะกลับมาอีกไหมเอ่ย เขาจะกลับมาอีกไหมคะ มาดูซิ 6 ดาบ The World เขาจะกลับมาอีกไหม กลับมาแน่นอนจ้ะ เขาจะกลับมาหาคุณ เนี่ย กลับมาในวันที่เขาเคลียร์ตัวเองได้แล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโลกกี่ใบของเขา หรือความสัมพันธ์ที่ค้างคา นั่นแหละ เขาจะกลับมาในวันที่ทุกอย่างมันพร้อมนะ แล้วก็มีไพ่ The Wheel of Fortune ใช่ เขาจะกลับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่เร็วๆนี้ จนกว่าเขาจะเคลียร์ความสัมพันธ์ของเขาได้ทุกอย่างอะ เขามีโลก3ใบ เขาต้องไปเคลียร์3ใบ 4-5 ใบ เขาต้องไปเคลียร์ 4-5 ใบ รวมกับโลกใบเก่าที่เขาค้างคาไว้มานานด้วยนะคะ เฮ้ย อะไรมันจะวุ่นวายยุ่งเหยิงขนาดนั้นละชีวิต แต่เขาจะกลับมาเลือกคุณ เขาจะกลับมารักคุณ แต่จริงๆอะธาตุลมคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อเป็นตัวเลือกใครนะ ก็บอกไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาทันไหม เผลอๆวันที่เขาเคลียร์ตัวเองได้ วันที่เขากลับมาหาคุณแล้ว ถ้าวันที่คุณไม่เอาเขาแล้ว มันเท่ากับเขาไม่เหลือใครเลย นะคะ มันอาจจะเป็นบทเรียนบทกรรมของเขาอะ เป็นเวรกรรมของเขาอะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขารู้สึกด้วยมากๆ เป็นคนหนึ่งที่เขารักอย่างแท้จริงอะ แต่ในขณะเดียวกันคือตัวเขาก็เจ้าชู้ไปเรื่อยด้วยไง แล้ววันหนึ่งถ้าคุณปฏิเสธเขาในวันที่เขากลับมา นั่นแปลว่าเขาชดใช้กรรมกับสิ่งต่างๆที่เขาทำเอาไว้ในหลายๆคนรวมทั้งคุณด้วย การที่เขาไม่เหลือใครเลยเนี่ย นั่นแหละค่ะ คือกรรมของเขา กรรมของคนเจ้าชู้ โอเค ขอดูไพ่อัศวินเหรียญหน่อยนะ มาดูซิมีไพ่ เด็กไม้เท้าแล้วก็มีไพ่1เหรียญ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเหรอ แต่มันเป็นไพ่5ไม้เท้า แต่คุณพยายามหนีเขาหรือเปล่า <chuckles> กลับมาซะในวันที่เราหมดใจแล้ว ในวันที่รักของเรามันหมดอายุแล้วอะ ในวันที่คุณยังรอนะคะ เขาก็ไม่รีบเคลียร์ให้มันชัดเจน แต่ในวันที่คุณไม่รอแล้วอะ จะมาตามอะไรคุณน่ะ เอาเป็นว่าถ้าความรักของคุณมันหมดอายุจริงๆ แล้วความรู้สึกของคุณมันได้ตายไปจากเขาแล้วอะ เขาต่อให้เขาตามยังไงคุณก็ไม่กลับนะ ธาตุลม เอาจริง อย่าให้มันถึงวันนั้นเลย เนี่ย มันเป็นไพ่แบบวันที่แบบเขาไม่เหลือใคร เนี่ย แล้วกลับมาอีกทีคุณก็ไม่เอาเขาอีก เฮ้ย โอเค มาดูว่าการหายไปของเขาเนี่ย เขาเคยคิดที่จะตัดเราออกจากชีวิตไหม เขาจงใจที่จะตัดเราออกจากชีวิตไหม มีไพ่4ไม้ไม่อะ เฮ้ย เอาจริงดิ เขาอยากแต่งงานกับคุณเลยมะ เลยนะเนี่ย คือไพ่4ไม้มันเป็นไพ่ของงานแต่งงาน ไพ่ของการมั่นหมาย ไพ่ของการเริ่มต้น การสมหวัง นี่คือสิ่งที่เขาปรารถนากับคุณนะเนี่ย แต่คือเขาต้องไปทำให้มันถูกต้องไง เรื่องของเรื่อง ไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยนะ 4ไม้ ราชินีไม้เท้า โอ้โฮ ธาตุลม เขาไม่เคยคิดตัดคุณออกไปจากชีวิตจริงๆเลยอะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เขาอยากให้เกียรติอะ เหมือนคุณเป็นคนหนึ่งที่เขาอยากเปิดตัว เขาอยากเปิดตัวอยากเริ่มใหม่ อย่างเงี้ย อยากให้สถานะที่ชัดเจน อยากวางคุณเอาไว้ในสถานะที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีคุณค่า นี่คือสิ่งที่เขาอยากทำ ฉะนั้นการที่เขาหายไปจากชีวิตคุณน่ะ นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่เขาไม่ได้อยากให้คุณมายุ่งในความซับซ้อนหรือปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมาเองเนี่ย เขาพยายามที่จะผลักคุณไปอยู่ในจุด ที่มันไกลจากปัญหาชีวิตของเขาตอนนี้เลยอะ กวางถึงบอกไง กวางจะพูดว่าเขากำลังปกป้องคุณ กวางพูดได้ไม่เต็มปาก เพราะการเริ่มมาตั้งแต่ต้นน่ะ มันเริ่มจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกด้วยว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะ 8ดาบ ไม่อะ เขาไม่เคยคิดที่จะตัดใจอะไรจากคุณเลยนะ เขาแค่จะหลบหลีกเลี่ยง ปัญหาของเขา แล้วก็ให้คุณไปอยู่ในจุดที่มันปลอดภัยอะ หรือไม่จำเป็นจะต้องมีใครรู้จักคุณเลย เขาไม่ได้อยากให้ใครในชีวิตของเขาอะไปรู้จักคุณ หรือคุณจะต้องถูกสงสัยว่าคุณเป็นบุคคลที่3ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ที่เขาเองก็ยังมีปัญหากับอีกคนนึงอยู่หรือเปล่า เขาไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นนะ เนี่ยเหมือนเขาพยายามที่จะล้อมปัญหานั้นเอาไว้นะสี่เหรียญคือเขาพยายามที่จะปิดสถานะคุณเอาไว้ หรือพยายามที่จะปิด ไม่ให้ใครรู้เลยว่าคุณกับเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันยังไงอะ แต่เขาก็ไม่ได้เลือกที่จะตัดใจไปจากคุณนะ เขาแค่เหมือนกับรอเวลาให้ทุกอย่างมันเคลียร์เท่านั้นเองอะค่ะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะปกปิด หรือซ่อนคุณไว้แบบนี้ได้นานแค่ไหน นะคะ เพราะสักวันหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้รอเขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ ซึ่งเขาเองก็ต้องไปรับความเสี่ยงเอาในอนาคตข้างหน้าค่ะ ก็ต้องรับความเสี่ยงว่าสักวันเขาอาจจะเสียคุณไปไหมล่ะ น่าหนักใจอะ ดูไพ่แล้วแบบโอ๊ยอะไรกันนี่ เฮ้ย ต่อนะคะ ถ้าเราทักไปก่อนอะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงอะธาตุลม เรามาดูว่าถ้าหากว่าคุณทักไปก่อนนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ถ้าคุณทักไปหาเขาก่อน ถ้าคุณทักไปหาเขาก่อน ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ถ้าเราทักไปหาเขาก่อนเหรอ 2ดาบ 1ไม้เท้า 5ถ้วย เขาจะไม่ตอบอะไรกลับมา เหมือนเขาจะไม่ตอบอะไรกลับมาไหมล่ะ ธาตุลม เนี่ย 4ดาบ เขาจะรู้นะว่าคุณทักมา แต่มันไม่ใช่เวลา ที่เขาจะตอบข้อความคุณ แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจด้วยอะ แล้วเขาก็ อาจจะมองว่าคุณน่าจะเข้าใจเขาผิดเลย คิดว่าเขาไม่อยากตอบ จริงๆเขาอยากตอบข้อความของคุณมากๆเลยนะ เอาจริงแต่มันเป็นจังหวะหรือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ปลอดภัยมากๆเลยที่เขาจะตอบ และการที่เขาไม่ตอบข้อความคุณ มันเหมือนกับ เป็นแรงจูงใจให้คุณน่ะรีบตัดใจจากเขาให้ไว แล้วสุดท้ายคุณอาจจะเป็นฝ่ายตัดใจจากเขาไปเองก็ได้ค่ะ มันเป็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นน่ะว่าเราควรอยู่ตรงนี้หรือเราควรจะกลับมารักตัวเองดี ถ้าสมมุติว่าคุณทักไปก่อนแล้วมันไม่ได้มีการตอบกลับจริงๆ สิ่งที่คุณจะทำนะ คุณคิดว่าคุณจะตัดใจไปจากเขาอะ แล้วเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยว่าคุณกำลังเลือกที่จะตัดใจอะค่ะ เฮ้ย ขอดู10ถ้วยหน่อยสิ10ถ้วยมีไพ่เดวิลนะคะ มันจะทรมานมากเลยอะธาตุลม แต่สุดท้ายคุณจะเข้มแข็งนะ การที่เขาไม่ตอบข้อความคุณ หรือการทักไปแล้วเขาไม่มี action อะไรกลับมาหาคุณน่ะ สิ่งที่คุณจะรู้สึกมากๆเลยคือเจ็บปวด เพราะมันเป็นไพ่ Devil มันจะเป็นไพ่ค้างคา มันจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราโดนลดคุณค่าในตัวเอง จากการที่เขาไม่ตอบกลับเรา แต่สิ่งที่เราจะได้มาคือความแข็งแกร่งนะ คือการตัดสินใจที่มันง่ายขึ้นน่ะ เราจะตัดสินใจง่ายขึ้นพร้อมกับความเจ็บปวดที่มันอาจจะทำยากนะ แต่สุดท้ายคุณจะทำได้ แล้ววันนั้นน่ะมันจะเป็นวันที่คุณเริ่มต้นจากศูนย์ที่คุณจำเป็นจะต้องเดินออกมาแล้วก็ move on ไปจากชีวิตเขาอะ และเวลาค่ะ มันจะเยียวยาคุณเอง มันจะให้คุณค่อยๆจางหายไปจากเขาเองอะค่ะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลยในท้ายที่สุด เผลอๆวันที่เขากลับมาจริงๆมันก็อาจจะไม่ทันแล้ว นะคะ มาดูซิว่าเขารู้สึกผิดอะไรบ้างกับการหายไป ของตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกผิดอะไรกับเราไหมที่เขาทำแบบเนี้ย ขอความหมายหน่อยว่าเขารู้สึกอะไรแบบไหนรู้สึกผิดอะไรแบบไหนกับเราไหม ที่เขาทำแบบนี้ Lover นะคะ 9ดาบรู้สึกผิดนะ Lover 9ดาบแล้วเขาอะเหมือนกับ มองเรื่องราวต่างๆในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของเขาด้วยอาจจะเป็นความเจ้าชงเจ้าชู้หรืออะไรก็ไม่รู้ของเขาอะนะที่เขาเคยไปทำไว้หลายๆคนน่ะ แล้วรวมถึงคุณด้วยนะ คุณน่ะน่าจะเป็นรักที่แท้จริงสำหรับเขาเลยอะแล้วพอวันหนึ่งอะที่เขาแบบตกหลุมรักใครจังๆอะ เขารู้สึกว่าเขาจะไม่สมหวัง เหมือนสวรรค์น่ะจะไม่ให้เขาสมหวังกับคนที่เขารู้สึกรักจริงๆอะ สวรรค์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะอาจจะกำลังสอนบทเรียนให้เขาอะรู้สึกเสียใจและรู้สึกและทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าการสูญเสียความรัก ไปอะ มันเป็นยังไงมันเจ็บปวดแค่ไหนมันก็คือกรรมของเขาที่เขาไปทำไว้กับคนหลายๆคนนั่นแหละ แล้วมันทำให้เขาสำนึกอะไรบางอย่างว่าหรือว่าเนี่ยมันคือผลกรรมของเขานะคะที่เขาต้องมาตกหลุมรักคุณน่ะตกหลุมรักคุณแต่สุดท้ายแล้วอะคุณก็คือคนที่ปฏิเสธเขา เพราะว่ามันก็มาจากการกระทำของเขาแหละการที่คุณจะปฏิเสธเขาอะนะ แน่นอนสิเขาก็ต้องสำนึกผิดกับคุณเนี่ยจากไพ่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ควรไปทำแบบนี้กับใคร เขาก็จะมองว่ามันคือกรรมจริงๆมันคือผลของการที่กระทำของเขาอะที่เขากำลังรับอยู่เขาไม่เคยเสียใจกับใครได้เท่าคุณเลยอะธาตุลม จริงๆนะกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันเหมือนเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเสียใจอะค่ะ คนอื่นที่เขาไปทำร้ายอะเป็นฝ่ายเสียใจมากกว่าแต่คุณน่ะเป็นบทเรียนเดียวเลยนะที่ทำให้เขาร้องไห้ได้อะหรือทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องสูญเสียไปอะค่ะ คนเจ้าชู้นะบอกเลยใครก็ตามที่แบบเป็นคนที่เจ้าชู้อะและถ้าวันใดอะคนเจ้าชู้คนนั้นน่ะได้ตกหลุมรักใครจริงๆอะ บทกรรมที่เขาจะได้รับคือเขาจะไม่ได้สมหวังกับคนที่เขารัก นี่คือผลกรรมจริงๆ เรามาดูซิ เราควรทำยังไงเราควรรอต่อไปหรือพอแค่นี้ หรือยังไงดีอะธาตุลมเราควรรอเขาไหมหรือว่าเราควรที่จะไปต่อกับชีวิตตัวเองอะ ควรรอไหมล่ะไม่ควรรอเนาะไพ่ตอบว่า6ไม้เท้า มันเป็นเพียงแค่บทเรียนหนึ่งอะที่คุณอาจจะได้เรียนรู้อะไร จากความรักในครั้งนี้3ถ้วย จงใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ ไพ่บอกว่าป้ายหน้ามีคนที่เขาอยากจะชัดเจนกับคุณคุณไม่ต้องมาแบกความหวัง กับคนแค่คนเดียวอะ แล้วการที่คุณแบกอะมันทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานด้วย เนี่ย10เหรียญ คุณมีคุณค่ามากกว่านั้นน่ะ คุณมีคุณค่ามากกว่าที่คุณจะรอใครคนหนึ่งอะ ฉะนั้น การที่คุณน่ะใช้ชีวิตไปตามปกติ มันคือดีที่สุดแล้ว แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในจุดที่รอ ถ้ารอแล้วมันทรมานอย่ารอค่ะ ถ้าคุณรอคุณต้องรอด้วยความเต็มใจแล้วก็มีความสุขที่จะได้รอ แต่ถ้าคุณรอด้วยความทุกข์ทรมานอย่าไปรอค่ะไพ่บอกว่าจงเดินหน้าต่อกับตัวเองดีกว่า ฉะนั้นก็ปล่อยให้เวลาเป็นตัวตัดสินระหว่างคุณกับเขาไป ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แต่เราอย่าไปจมกับการรอคอยว่าเราต้องรอเขา โอเค ฝากไว้เท่านี้นะคะมาดูราศีที่เกี่ยวข้อง กวางเห็นเป็นชาวมิถุนนะ มิถุนมังกร เป็นชาวกัน เป็นชาวกรกฎ เป็นชาวมีน เป็นชาวตุลนะคะ เป็นชาวเมษ เป็นชาวธนู หมดยังเอ่ย เป็นชาวสิงห์นะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ